พี่เสื้อแดงมาจากไหนครับเนี่ย
อ๋อมันไม่รู้เหมือนกันครับอยู่ๆก็โดนมาเลย
ไม่เอาแล้วใครคุยกันคุยกัน
อันนี้นายชื่ออะไร
อ๋อโอเคครับโอเค
อ๋อทำความรู้จักกันนิดหน่อยครับจะได้แบบช่วยกันกลัว นายอย่างอย่างภาษาอังกฤษนายได้ปะ
ได้แน่นอน
อย่างสีเหลือง
แมงโก้
สองคนอะไรพูดชื่อผมไปหมด
เฮ้ยกลัวแล้วครับ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรพูดออกมา
ชื่อชื่อชื่อลอช่องครับชากังลาว
เอลีซิซาซูครับ
ชื่ออะไรผมน้ำตาล
เย็นจะโตอยู่บ้าจะโต
ไม่ได้ยิน
เร็ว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 เรียกจะโตมาเลยงั้นตัวประกันตายนะเว้ย
แล้วนายมาประเทศนี้นานยัง
เป็นอันตราย
ผมเข้ามา
เพิ่งเข้ามาเหรอโอ้ประสบการณ์ดีเลยเนี่ยอย่างไวพจน์พัฒพืช เฮ้ย
อ้าวอะไร
เฮ้ยเขาไม่สนใจเราเลยอ่ะอะไรวะเนี่ย เฮ้ยสนใจหน่อยดิ
จออยู่จออยู่ไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วครึ่งหนึ่งแล้วครึ่งหนึ่งแล้ว ครึ่งหนึ่งแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยผมขอโทษผมขอโทษนะผมขอโทษเอาตัวประกันให้เลือดน้อยสุด
ตัวประกัน
ครับ
เอามาคนนึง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 
ไหนอ่ะเลือกเลือกเลยครับเลือกเลยครับ
คนหนึ่ง
ร้องร้องร้องตัวประกันร้อง
แสดงออกมา
อ่าเอาก็ได้อ่ะ
ร้องเลยร้องเลยมามานี่มานี่
อ่าช่วยด้วยครับ ช่วยผมด้วย
ตะโกนร้องร้องด้วย
อย่าแย่งกันสับนะมาเจนตี้
ช่วยผมด้วยครับ
ร้องด้วยร้องด้วยร้อง
เออ
ร้องดิ
ร้องครับ โอ้ เท่าไหร่นะ
ฟันดิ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 
ฟันเลยฟัน
เออเออ
เป็นไงพี่เป็นไงพี่
จะได้เลยรอ
โดนเขาฟาดดิรออะไรอ่ะ
สุขภาพสุขภาพเป็นไงบ้างครับแสดง
โอ้ยโดนตีเป็นหนึ่งทีเหลือเจ็ดสิบเลยครับ
สุขภาพเหลืออะไรอ่ะสุขภาพเหลืออะไร
เหลือเจ็ดสิบครับ
ขอโทษนะขอโทษนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้าเกิดแบ่งกัน
แบ่งอยู่แบ่งเอาไปหนึ่งบาทเลยพ่อ
ผมจะเริ่มปล่อยตัวประกัน คนที่เลือดเยอะออกไปคุณห้ามวางสไปแท็บรอบพื้นที่ที่ผมจะหลบหนี
หมดแล้วใช่ไหม
อะไรวะเนี่ย
ของอ่ะ ของหมดแล้ว
หมดแล้ว
ของหมดแล้วโอเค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 
พี่คิดอยู่ไหนพี่คิด
แล้วถ้าสมมุติว่ามี spike trap
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เฮ้ยเขามีปืน
คืออะไรทาง
เขามีปืนนาย
เอออย่ายิงนะครับอย่ายิงนะครับอ่าผมยอมนะครับ
มามามาพี่มา
ไม่ผมบอกว่าถ้า
ไปไปไปคนนึงไปคนนึง
มาคนนึง
spike trap
ครับผมครับผมครับ
ยกเลิกไหม
ชื่อเลยว่าไอเวน
ทุกคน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 ดูดูดูรถด้วยนะ
ถ้าผมออกไปรถผมยางแตกเมื่อไหร่ตัวประกันอีกคนนึงตายหมดเลยนะบอกไว้ก่อน
ผมรอตีให้ผมรอตีให้
โอ้โห
รอตีให้ผมรอตีให้
โอ้พี่ชายครับจะจะทำเลยครับ
เยี่ยเยี่ย เยี่ยแล้วเพชรอ่ะ
เอ้าเหรอผมผมหูแว่วเหรอขอโทษครับขอโทษขอโทษ
นี่เขาจะทำผมเลยครับ
ฮัลโหล
กลัวแล้วครับ
ฮัลโหล
ตำรวจ
ครับอ้าวคุยกับผมเหรอครับว่าไงครับ
ตัวประกันเยี่ยวแตกหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่แตกครับไม่แตก
เฮ้ยอยู่นิ่งๆอยู่นิ่ง
โอเคครับครับครับโอ้เมื่อกี้มันลุกเองครับเมื่อกี้มันลุกเองครับ
ๆอยู่นิ่ง
ไม่รักชีวิตตัวประกันเหรอฮัลโหล
รักชีวิตตัวประกันเหรอเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมึงอย่าไปดิมึงอย่าเดินพลาดดิวะไอ้เหี้ยมันจะเดินออกไปทำไมกันนะเออ
เดินไปทำไมตรงนั้นอ่ะ
จะเดินทำไมวะไอ้เหี้ย
อยู่นิ่งๆนะตัวประกันอยู่
ครับผมอยู่นิ่งสุดๆแล้วครับ
เข้าไป
อยู่นิ่งๆไอ้หนุ่ม
อันนิ่งแล้วเนี่ยนิ่งแล้วยังไม่ขยับเลยเนี่ย
ให้ตำรวจไปอยู่ตรงนู้นให้หมดฝั่งตรงข้ามเห็นไหมฝั่งตรงข้ามอะครับ
มันลุกเองอ่ะ
ฝั่งตรงข้าม
ขาเป็นตะคริว
ชุดม่วง
ยืนยืนยืน
ยืนให้หมดครับ
ยืนอยู่นิ่งๆนะ
โอเคได้ครับได้
ตาบอดนะครับ
จะกลับบ้านไหมไอ้หนุ่ม
อยากกลับครับ
อยากกลับบ้านใช่ไหมก็
ใช่ครับ
อยู่นิ่งๆไอ้หนุ่มอย่าหายใจ
นี่ไงเนี่ยมันอยู่ข้างกำแพงเนี่ย
เฮ้ยตำรวจอยู่ข้างกำแพงเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยตำรวจเนียนเหรอตำรวจเนียนเหรอ
แล้วตัวประกัน
เฮ้ย
เฮ้ยเอาไปละไอ้หนุ่มเหลือเท่าไหร่แล้วสุขภาพ
เออโอ้เหลือน้อยแล้วครับเหลือน้อยแล้วครับจะตายแล้วครับ
เหลือเท่าไหร่
เหลือเจ็ดสิบครับเจ็ดสิบ
บอกตำรวจไปตะโกน
เฮ้ยมึงเข้าไปดู
บอกตำรวจอย่าเข้ามา
เข้าไป
เออเหลือเจ็ดสิบครับเจ็ดสิบ
มึงเจ็ดสิบหรอฮะ
เฮ้ยเฮ้ยทำไมเหลือเยอะจังวะอ่ะเกือบไปแล้วหนุ่มเกือบไปแล้ว
เออ
เออต่อยต่อยเอาต่อยเอา
โอ้ยจ็อกเกอร์โอ้โหโอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อยใส่เร็วใส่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 
อะไรทำเหี้ยเนี่ย
เออ
ไอ้ทำร้ายตัวประกันอยู่เพราะว่ามันเยอะมันเยอะ
เฮ้ยไอ้หนุ่ม
มึงจะตีกันยังวะเฮ้ย
ไอ้หนุ่มหันหน้าไปทางตู้ทีเอ็ม
แล้วจะขับ
หันหน้าไปทางตู้ อี ที เอ็ม
นะครับแต่ถ้าผมเจอ spike trap
ชิดนะครับชิดนะครับ
โอเคโอเคพี่ไม่ทำอะไรเองหรอกผมเก่ง
ถอดอะไรนะอะไรนะ
โอ้ยยอมยอม
เฮ้ยตำรวจแม่งเหลี่ยมไปสักไม่ต่อยกู
เฮ้ยอะไร
ฮะคุณบอกเลย
อะไรโดนข้างหลังหรือเปล่าเนี่ย
อะไรนะ
อะไรโดนข้างหลังไว้เนี่ย
เออเอออะไรนะ
ว่าถ้าสมมติมี spike trap เมื่อไหร่
ตะโกนดังๆโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ยกเลยนะ
เฮ้ย
ช่วยผมช่วยผมด้วยช่วยผม
ช่วยด้วยครับตำรวจผมเขาจะฆ่าผมแล้วเขามีจ่อคอให้ผม
ถอดกางเกงถอดกางเกง
ต่อต่อเกงเหรอ
ไปเลยจัดโตขึ้นปุ๊บ
ถอดถอดอย่าทำผมเลยครับ
ไปต่อไปไป
ผมไม่เอาพ่อแม่
อยู่นิ่งๆอย่าขัดขืน
ผมไม่เอาไม่เอาพ่อแม่
เอาไปเลยไหม
เอาปะ
เอาเดียวเอาเดียว
เอาเลย
ลบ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 
ลบดิลบดิลบดิคนเดียว
พอคนเดียวพอไม่ให้ตาย
ไอ้หนุ่มโอ้โห
โดดเข้ามาเลย
โอ้โหโอ้โหจะตายแล้วครับ
เปิดประตูเปิด
เฮ้ยห้าแล้ว
ขอดูกันด้วยไอ้เวน
เรียบร้อย
ครับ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 
ข้าวข้าวหมู
ศพมันอะศพมันอะศพมันอะศพศพมันอยู่ไหน
ปล่อยไปนั้นแหละปล่อยไปนั้นแหละเอาแอบด้วยปล่อยไปนั้นแหละ
กูตายแล้วข้าวกูเพิ่งกินมา ไม่ไม่คิดจะเหลียวแรงเลยเหรอเมื่อกี้อะไรวะเนี่ยคือแบบ
เฮ้ยตัวประกันสลบครับตัวประกันสลบ
เพิ่งกินข้าวมาด้วยไม่สงสารเลย
ตรงนี้ค่ะพี่เติมอะไรมัน
อะไรนะ อ๋ออยู่
พี่เติมไปกับพี่ไหม
เนี่ยหมออยู่
จากคนนี้นะครับ
อ่า
เด้งหน่อย เดี๋ยวเด้งหน่อย
อ่าให้ไปรักษาที่สอนอหรือ
ให้เขาไปกับพี่นะ
โอเคครับ
อ่า
เรียบร้อยแล้ว
เกิดอะไรขึ้นครับเมื่อกี้
เดี๋ยวผมขอพาตัวไปสอนอด้วยนะครับ
ครับผม
เป็นตัวประกันเขาได้ไงเนี่ยเขาชอบ
โอ้กำลังจะบินออกเลยอะแล้วอยู่ๆเขาก็มากันเต็มเลย
อ่าลงมาเลยครับเออเรียนขอเชิญตัวเข้าสอนอ
ครับผม
ตัวประกัน
ครับ
ทำไมถึงไปเป็นตัวประกันอ่ะ
อ๋อผมอยู่กาลาดกำลังยืนอยู่ดีๆครับแล้วเขาก็มาจากไหนก็ไม่รู้ประมาณ เจ็ดแปด คนนั่นแหละครับ แล้วเขาก็โถมพร้อมกับอาวุธอ่ะ
คนที่ว่ามาโถมเนี่ยใส่สูทใช่ไหมคะ
ไม่ใส่ครับตอนแรกเขาไม่ใส่กันเลย เขาถอดมากันหมด ใช่ครับ
อ๋อแล้วล่าล่าสุดที่เห็นเขาอ่ะ รูปลักษณะเขาแต่ละคนเป็นยังไงอ่ะใส่สูทใส่อะไรไหม
อ่ามันก็จะมีบางคนเขาหลุดมาบ้างครับหลุดถอดเสื้อมาแบบใส่สูทอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อใส่สูทอะไรอ่ะ
อ่าเท่าที่เห็นนะครับอ่าน่าจะเป็นสีเทาครับแล้วก็มีหลุดชื่อออกมาด้วยครับ
ชื่ออะไรคะชื่ออะไร
อ่าเท่าที่ผมได้ยินก็จะมีคิส
พี่คิดอยู่ไหนพี่คิด
แล้วก็มีอะไรสักอย่างนะครับผมจำไม่ได้จริงๆครับ
อ่า
มีสักชื่อไหมคะ
อ่าไม่แน่ใจเหมือนกันครับมันความจำมันไม่ค่อยดีเขาฟาดหัวผมหลายรอบมากเลยครับ
อ่าแล้วเขาได้ทำร้ายร่างกาย
โคตรดังเลย
โอ้โหทำทำครับทำจนสลบเลยครับ
อ้าวนี่คุณตำรวจเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับผมตำรวจครับผมผู้กองครับ ผู้กองลอดช่องครับ
ครับผมมีเรื่องจะมาแจ้งนะครับ
ครับผม ว่าไงครับ
เมื่อกี้ป้าข้างบ้านเขาไปยืนด่าผมนะครับ
อือฮึมีอะไรหรือเปล่าครับคือป้าข้างบ้านนี้เขาชื่ออะไรครับ ฮัลโหลครับ
ปรินานะครับ
ปรินานะครับเออเขาทำอะไรบ้างครับมีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับ
เขามายืนด่านะครับว่าบ้านผมเป็นสลิม โอเคครับ
ไอ้ช่องมาทำอะไรเนี่ย
โดนจับเป็นตัวประกันเลย
ไปข้างในค่ะระวังระวัง
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับผมดูแลตัวเองได้เฮ้ยเฮ้ยผมอยู่ข้างในนี้ครับผมไม่ไปไหนจริงๆผมอึดอัดอะอยู่ข้างในเนี้ย ผมอึดอัดอะผมอยากอยู่ข้างนอกอะมันอึดอัดร้อน
มากเลย
อุ้ยอุ้ย
ไม่จะทำอะไรครับน่ะ
โอเคปล้นเลยปล้นเลยทีนี้ปล้นเลย หยุดยกมือขึ้นอย่าขยับ
ไปสัญญกรรม
ยกมือขึ้น
เอ่ออะไรครับ
ยกมือขึ้นผมจะปล้นคุณ
โอเคโอเคครับโอเค
ยกมือขึ้นตรงนี้ ห้ามขยับครับนั่งลงนั่งลงนั่งลงเลย นั่งลงเลยนั่งลงนั่งลงห้ามขยับ ห้ามขยับ
โอเคโอเคครับ
มานี่เข้ามานี่ไปทำไมข้างหน้ามานี่ มาข้างหลังไปไปข้างในไป ไปนั่นแหละเออ อย่าขยับนะห้ามตุกติกห้ามตุกติก ห้ามตุกติกนะห้ามตุกติกนะไม่ถ้าตุกติกนี่โดนนะโดนนะ
ครับครับ
โดนนะอะไรอะไรมาคงมาครับอะไรฮะ
ครับ
ฮะอยู่นิ่งอยู่นิ่งห้ามขยับนะ ขยับนี่โดนโดนโดนบอกเลยโดนอยู่นิ่งอยู่นิ่ง เฮ้ย อยู่นิ่งเนี่ย มานี่เดินออกมาเดินออกมาห้ามลุกห้ามลุกเดินออกมา ไปยืนอยู่หน้าประตูไปยืนหน้าประตูอยู่นี่ ร้องร้องร้อง ร้องร้องดิ
ครับผมถูกปล้นครับ
กลับมากลับมาเอามา พูดดังๆนะตะโกนเปิดตะโกนนะเปิดตะโกนนะโอเคอย่างสีเหลือง
ครับเย็นลง
ถ้าพี่บอกทุกอย่างเดี๋ยวผมให้หมื่นหนึ่ง
เอาจะบอกยังไงวะก็บอกไปหมดแล้วเนี่ยถามสี่ห้ารอบก็หมดแล้วเนี่ย
แบบจำเสียงจำ
แต่ว่ามันก็ยังลางๆอยู่เพราะว่าผมโดนต่อยจะเต็มที่แล้วครับโดนกระทืบจะเต็มที่แล้วครับ
จริงเหรอ
ใช่ครับพอตื่นมาก็ยังงงอยู่เลยครับว่าเกิดอะไรขึ้น
คุณบอกว่าเขาเอ่ยชื่อด้วยถูกไหม
ใช่ครับมีเอ่ยชื่อด้วยครับ ผมจำได้แค่คิดครับอันนี้ผมจำได้แค่คิด แต่ว่าคนอื่นผมยังจำไม่ค่อยได้ครับเพราะว่าผมตื่นเต้นมากครับตอนนั้น
ถ้าคิดก็สุดเท้า
คนอะไรว่าโดนอุ้มแล้วตื่นเต้น
เข้าใจ
สงสัยรอบหน้าจะอยากอยากได้งานตัวประกันใหม่อีกแน่เลย
พอผมเล่นมุกแล้วเขาก็เล่นตอบคืนอ่ะผมผมบอกว่าสีเหลืองเขาก็ yellow เลยครับ
ฮัลโหลครับเอา
ครับครับนี่หน่อยครับอันนี้หน่อยครับ
ไหนครับไหนไหน
คุณคิดว่านี่ครับ
ล็อกประตูหน้าสอนอด้วย
เสียงแบบนี้ไหม
อ่าอันนี้ผมผมไม่แน่ใจครับอันนี้ว่ามีหรือเปล่าครับแต่ว่า
อะไรอ่ะ
มีแค่หลุดชื่อครับ
มีแค่หลุดชื่อ
ใช่
อะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นครับ
อ๋อพอดีว่าอ่าคนเนี้ยครับที่เป็นตัวประกันเขาจำได้ว่ามีคนหลุดชื่อหนึ่งคนที่ชื่อว่าคิด
ฮะ หลุดตอนไหนครับ ผมเพิ่งมา
ไม่รู้เหมือนกันครับแต่ว่าได้ยินจริงๆครับอันนี้ได้ยินจริงๆครับ
ตอนไหนครับตอนไหนครับ
ตอนผมโดนจับอยู่ครับเหมือนมีคนนึงเขามาจี้ผมอยู่แล้วก็อยู่ๆก็มีคนเรียกขึ้นมาบอกคิดคิดอะไรสักอย่างนั่นแหละครับ
ผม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 ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีคิดกี่คนผมก็เลยเรียกประกาศว่าคุณชื่อคิด มาสนอหน่อยคุณมาคนแรกไงตอนนี้
ใช่ครับก็ผมชื่อคิดไง
มันของจองที่ว่าคุณเป็นสูตรเทา เขาบอกว่าสูตรเทา
ใครว่าสูตรเทา
แต่ตอนนั้นคือแบบพูดเยอะแยะหมดก็เลยชุลมุนมากเลย
ทรงผมอ่ะ
ทรงผมไม่เห็นครับเหมือนว่าจะไม่เห็นเพราะว่าใส่หมวกใหญ่ๆกันหมดเลย
อ่าคุณจำได้แค่นั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับอันนี้ที่ผมเลือนลางมาเพราะว่าโดนฟาดสมองกระทบกระเทือนแล้ว
โอเคครับ โอเคครับคุณคิดขอบคุณมากครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวนะผมขอขอแป๊บนึงครับ
ครับ
ขอค้นตัวหน่อยนะครับ ว่าว่ามีหน้ากากมั้ง
อันที่ผมลืมลืมนะอันนี้ไม่ไม่ได้ลืมแบบเล่นๆนะครับอันนี้ลืมจริงนะครับ
คุณคิดมีหน้ากากกี่อันฮะ
มีหนึ่งสองสามสี่ห้ามีหน้ากากหนวดมีหน้ากากปิดปากมีหน้ากากเด็กสมบูรณ์มีหน้ากากคุณยายแล้วก็ปิดปากดำครับ
แล้วก็มีหน้ากากลิงอันใหญ่ๆเหมือนเขาเรียกว่าตัวอะไรอ่ะที่มันขาวๆใหญ่ๆหน่อย
บิ๊กฟุต
เออใช่แล้วก็มีหน้ากากลิงอันใหญ่ๆอันนึง
หน้ากากลิงนี่หรอ
หน้ากากแบบเป็นลิงเลยครับ
หน้าหน้ากากลิงนี่
ใช่ครับแต่ว่ามันอันใหญ่กว่านั้นอ่ะ
นั่นเขาใส่ฝาโอ่งหรือเปล่าพี่
ไม่รู้ไง
อ๋อโทษโทษ
แล้วก็ที่รู้ๆคือเขาตบมุกเก่งมากเลยคนที่หน้ากากลิงอ่ะ
ได้ได้ข้อมูลสำคัญแล้วตบมุกเก่ง
ใช่ครับเขาตบมุกเก่งมากผมผมบอกว่าใบพุธพัทพุธเขาใบพุธพัทพุธเลยครับแล้วก็รถอ่ะมันจะมีรถคันนึงอ่ะที่จำได้ติดตามากเลยครับเพราะว่าเคยไปขโมยของเขามา
โอ้โห
จับก่อนเลย
ผมว่าคนนี้ดีกว่า
จะจับมันเป็นตัวประกัน
ไม่ใช่ครับไม่ใช่เฮ้ยใช่ครับแล้วอีกอย่างหนึ่งครับอันนี้สำคัญมาก
ครับ
แต่ละคนคือเขามีแหวนครับเขามีแหวนอยู่ตรงนิ้วนางครับ
โอ้โห
แต่งงานแล้วหรือเปล่าครับ
ไม่รู้ครับใส่ทุกคนเลย
เมื่อกี้ใครตบมุกครับ
ยิบหายแล้วหายากซะด้วย
ใครตบใครตบมุกนี่เล็งไว้เลยนะเขาบอกว่าเขาบอกว่าโจรตบมุกเก่งมาก
เขามีขนหน้าท้องหรือเปล่า
เออขนหน้าท้องนะผมไม่ได้ดูนะครับน่าจะมีขนหน้าแข้งก็น่าจะมีอยู่ครับน่าจะมีขนหน้าแข้งคือตอนแรกเลยตอนแรกตั้งแต่เริ่มเลยนะคือผมไปยืนอยู่กลางลาดใช่ไหมอันนี้แล้วผมก็ยืนกล่าวว่าจะไปไปโรงพยาบาลอีกรอบเพราะว่าผมเพิ่งไปมาก็เลยจะกลับไปอีกรอบนึงแต่ว่าเก็บรถไปแล้ว ผมก็เลยไปยืนอยู่คนเดียวเพราะว่ากำลังจะโทรหาเพื่อน แล้วทีเนี้ยเขาก็มาจากไหนก็ไม่รู้อ่ะสี่ห้าคันอ่ะแล้วก็มาจอดลุมผมอ่ะเขาเลยบอกว่าขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวอุ้มอุ้มกดรับนะแล้วผมก็กดกดรับไปเลยครับแต่ว่าเขาก็ขึ้น
แล้วพี่เชื่อคนง่ายขนาดนั้น
ไม่ไม่คือผมไม่ได้รับเขาเพราะว่าเขาอ่ะมารับผม
ไม่ใช่ ไม่ใช่สิเออพี่พี่ตกลงอุ้มพี่ตกลงให้เขาอุ้มไปได้ยังไง
ไม่ผมไม่ได้ตกลงก็ผมอุ้มเขาก่อนไง
เอ้าแล้วพี่ไปอุ้มเขาทำไมอ่ะ
เอ้าก็เขาบอกอะไรอุ้มอุ้มอ่ะผมก็เลยนึกว่าจะให้อุ้ม
ผมว่าลายลายนิ้วมือไม่น่าไหวอ่ะต้องดูลายสักเลยดูทรง
โอ้ลายสักที่ผมจำได้เกือบหมดแล้ว
แขนซ้ายแขนซ้าย
แขนซ้ายสักไว้พุทธพุทธครับ
เอาเอางี้ดีกว่า เดี๋ยวถ้าเขามาหน้าสอนออีกพี่เดินเข้าไปนะแล้วพี่ก็พูดเลยสีเหลืองถ้าเขาตอบ yellow ปุ๊บพี่นั่นแหละคนนั้นเลย
เป็นการที่จับผู้ต้องหาได้แปลกมาก
ว่าน่าจับตัวประกันเถอะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
อย่างที่ผมพูด
เลิกสืบสวนตัวประกันเถอะ
ผมว่ายิ่งพูดยิ่งงงคนนี้
กรุณาใส่หัวไปจากสอนอได้ไหม
เฮ้ย
ไปเลยไปเลยพี่ไปเลย
ประตูอยู่ด้านนู้นครับเชิญครับ